ขึ้นชื่อว่าสลัมคุณผู้ชมหลายคนคงมีภาพในหัวคล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านเก่าๆ สภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ สาธารณูปโภคเข้าไม่ถึง ผู้คนยากจน และมีการก่ออาชญากรรมบ่อยครั้ง สลัมมีอยู่ในหลายๆที่บนโลกรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยเช่นกันครับ และหลายคนอาจคิดว่าสลัมในประเทศไทยนั้นแย่ที่สุดแล้ว แต่เชื่อไหมครับว่าบนโลกของเรายังมีสลัมที่แย่ได้ยิ่งกว่า จนหลายๆคนนึกไม่ถึงกันเลยทีเดียวว่า สถานที่แห่งนี้จะมีผู้คนอยู่อาศัย และใช้ชีวิตอยู่จริงๆนับล้านชีวิต ดาลาวีสลัมที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองมุมไบในประเทศอินเดีย เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนมากกว่า 1 ล้านคนครับ ที่อัดแน่นกันอยู่ในพื้นที่ขนาดเพียง 2.39 ตารางกิโลเมตร นั่นหมายความว่าที่นี่เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัยที่มีประชากรหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก ทางเดินแคบมากจนมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเดินผ่านไปได้ในแต่ละครั้ง มีความสกปรกมากมาย ท่อระบายน้ำเปิดอยู่มีขยะอยู่ทุกหนทุกแห่ง ซึ่งนำไปสู่การเจ็บป่วยมากมาย ชาวบ้านกล่าว ประวัติของสลัมแห่งนี้ต้องย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2427 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เมืองแห่งนี้มีการอพยพผู้คนจำนวนมหาศาลจากพื้นที่ชนบทไปยังเมืองมุมไบ จากนั้นในบริเวณนี้ก็ได้มีการจัดตั้งเป็นอุตสาหกรรมผลิตหนัง และนอกจากนั้นก็ยังมีอุตสาหกรรมอื่นๆผุดขึ้นมามากมาย และพื้นที่ตรงนี้ก็กลายเป็นจุดหมายปลายทางของผู้คนจากทั่วทุกสารทิศที่พวกเขาต้องการสร้างรายได้ ซึ่งบางคนมาตัวคนเดียว หรือบางคนก็พากันมาทางครอบครัวเพื่อมาลงหลักปักฐานกันอยู่ที่นี่ แต่ก็ด้วยปัญหาที่ว่าผู้คนจำนวนมหาศาลต่างพากันมากองเป็นกระจุกอยู่ในบริเวณนี้ จึงทำให้พื้นที่มันเริ่มแออัดขึ้น และมลพิษทางอากาศและทางน้ำมันก็เพิ่มขึ้นทวีคูณ จากปัญหาความแออัดและมลพิษในดาลาวีเองยังไม่พอ เพราะดาลาวีต้องแบกรับขยะจากเมืองใกล้เคียงที่พวกเขานิยมเอาขยะมาทิ้งที่นี่ ทำให้สภาพความเป็นอยู่ที่นี่มันเหมือนกับกองขยะดีๆนี่เอง และสำหรับบางคนที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ ส่วนใหญ่แล้วล้วนเป็นคนที่มีฐานะไม่ค่อยดี ซึ่งการมาอยู่อาศัยที่นี่ช่วงแรกหลายครอบครัวต้องเอาตัวรอด โดยการกินเศษอาหารจากขยะที่ถูกนำมาทิ้งในบริเวณนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงที่น่าหดหู่มาก และได้ลบภาพหมู่บ้านชาวประมงในอดีตออกไปจนหมด เหลือไว้แต่ภาพที่อยู่ตรงหน้าก็คือถนนสกปรกแคบๆ ท่อระบายน้ำที่ไม่มีฝาปิด และบ้านเรือนที่คับแคบสุดแออัด น้ำในแม่น้ำลำคลองเน่าเสีย มีเศษขยะเต็มไปหมด ตามบริเวณพื้นที่แทบทุกตรอกซอกซอย มักมีขยะให้เห็นอยู่ทุกจุด และถึงแม้ว่าสภาพของดาลาวีวันนี้จะย่ำแย่ลงไปแค่ไหน พื้นที่เต็มไปด้วยสิ่งปฏิกูลมากมาย แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนไม่น้อย มุ่งหน้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ เหตุผลก็เพราะว่าที่ดาราวี มีค่าเช่าที่ถูกมากๆ และอาจต่ำถึง 185 รูปี หรือ 4 เหรียญสหรัฐต่อเดือน หรือคิดเป็นเงินไทยราว 150 บาทต่อเดือน ซึ่งมันถูกมากๆ และอีกเหตุผลที่ผู้คนนิยมมาอยู่ที่ดาราวีก็เพราะว่ามันตั้งอยู่ระหว่างเส้นทางรถไฟชานเมืองสายหลัก2สายด้วยกัน คนที่ย้ายมาอยู่จึงรู้สึกว่าที่นี่สะดวกสำหรับการเดินทางไปทำงาน และเมื่อจำนวนอุตสาหกรรมเติบโตขึ้น ขนาดของพื้นที่สลัมก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน พูดง่ายๆก็คือ เมืองนี้เป็นแหล่งเศรษฐกิจแบบไม่เป็นทางการนั่นเอง แต่ภายในชุมชนที่แออัดและมีผู้คนอยู่อาศัยจำนวนมากที่มีสภาพความเป็นอยู่ที่ไม่ดีมากนัก แต่ชาวเมืองพวกเขาก็สามารถสร้างเศรษฐกิจขนาดเล็กที่เฟื่องฟูได้ นั่นก็คืออุตสาหกรรมรีไซเคิล ขยะพลาสติกประมาณ 60% ของเมืองมุมไบถูกนำมาทิ้งและรีไซเคิลที่เมืองแห่งนี้ ในสภาพความเป็นอยู่ที่ย่ำแย่ ผู้คนดิ้นรนเอาชีวิตรอด แต่สลัมแห่งนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสลัมที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก เนื่องด้วยอุตสาหกรรมเครื่องหนังของสลัมแห่งนี้ แม้ว่ามันจะเป็นเศรษฐกิจขนาดเล็ก แต่มันก็เฟื่องฟูมาก เนื่องจากในอดีตช่างฝีมือที่มีทักษะได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอบหนัง จนได้ผลิตภัณฑ์เครื่องหนังคุณภาพสูง อุตสาหกรรมเครื่องหนังถือเป็นส่วนสำคัญของสลัมแห่งนี้ และมันก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากจนมีบริษัทจัดทัวร์ที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปสำรวจโรงงาน ซึ่งคุณผู้ชมจะได้ชมวิธีแปรรูปเครื่องหนังตั้งแต่ต้นจนจบ และได้จำหน่ายในประเทศและต่างประเทศ มูลค่าการซื้อขายประจำปีของธุรกิจที่นี่คาดว่าจะมีมากถึง 650 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี และในปัจจุบันรัฐบาลมีแผนพัฒนาสลัมแห่งนี้ให้เปลี่ยนไปเป็นเมืองที่ทันสมัย พร้อมด้วยที่พัก ศูนย์การค้า โรงพยาบาลและโรงเรียน คาดว่าโครงการนี้จะมีมูลค่าสูงถึง 2.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และงานพัฒนาสลัมใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยโครงการนี้จะช่วยปรับปรุงเมืองหลวงของอินเดียให้ทันสมัย รัฐบาลอนุมัติแผนพัฒนาสลัมแห่งนี้เมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว แต่ได้เริ่มต้นจริงๆเมื่อปีที่แล้ว คาดว่าโครงการนี้จะใช้เวลาดำเนินการ 7 ปี และเป็นส่วนหนึ่งของแผนในการทำให้เมืองมุมไบปลอดจากสลัม ผู้อยู่อาศัยในเมืองได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการพัฒนาขึ้นใหม่ อาจมีผลกระทบต่อชีวิตและการดำรงชีวิตของพวกเขา ผู้อยู่อาศัยกล่าวกับ CNA ว่าธุรกิจของเขามีพนักงานประมาณ 200 คน ครอบครัวของเขาก็อยู่อาศัยในสลัมแห่งนี้ หากธุรกิจถูกย้ายออกจากที่นี่เราจะประสบกับปัญหามากมาย คนงานของเขาทุกคนจะประสบปัญหา ครอบครัวของเขาจะประสบปัญหา เขากล่าว นักพัฒนาได้กล่าวว่าจะมีสถานที่สำหรับอุตสาหกรรมเหล่านี้จำนวนมากในพื้นที่ที่สร้างขึ้นมาใหม่ และพวกเขาจะได้รับผลประโยชน์รวมถึงการคืนเงินภาษีสินค้าและบริการของรัฐ นอกจากนี้ยังได้เริ่มการสำรวจตามบ้านเรือน เพื่อประเมินว่าใครบ้างที่มีสิทธิ์ได้รับบ้านฟรี มีเพียงผู้อยู่อาศัยในสลัมตั้งแต่ก่อนปี 2543 เท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ โดยพวกเขาได้รับสัญญาว่าจะได้รับอพาร์ตเมนต์ขนาด 350 ตารางฟุตฟรี อย่างไรก็ตาม คาดว่าประชากรหลายแสนคนจะไม่ได้ตรงตามเกณฑ์นี้ โดยจะเสนอที่พักให้เช่าแทน ซึ่งบางแห่งจะอยู่นอกสลัมแห่งนี้ รองผู้ว่าโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยดาลาวีกล่าวว่า การสำรวจครั้งนี้จะใช้เวลาราว 6-8 เดือน แล้วทางโครงการจะใช้เวลาช่วงนี้เพื่อตัดสินใจว่าจะย้ายผู้อยู่อาศัยไปอยู่ที่ใด ชาวบ้านบางส่วนกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ และออกมาประท้วงการพัฒนาใหม่อีกด้วยผู้อยู่อาศัยบางส่วนก็เห็นด้วย หลายคนอาศัยอยู่ในบ้านที่สร้างไม่ดีและคับแคบ ไม่มีน้ำประปาหรือห้องน้ำส่วนตัว ชาวบ้านกล่าวว่าเรามีทางเดินที่แคบมาก และเมื่อเราเดินผ่านจะมืดมากๆ เราไม่สามารถบอกได้ว่าพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วหรือยัง เราไม่สามารถบอกความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนได้ทางช่องก็หวังว่าโครงการนี้จะทำได้สำเร็จจริงๆ เพราะคุณภาพชีวิตเป็นสิ่งที่สำคัญมากต่อเด็กๆ และผู้คนที่อยู่ในสลัมแห่งนี้ และจะเปลี่ยนเมืองที่แสนแออัด สกปรก แห่งนี้ให้กลายเป็นเมืองใหม่ที่ปลอดภัย สะอาดกว่าเดิม และน่าอยู่มากขึ้นนั่นเองครับ